เอาละครับ อาจารย์เคียงเมาเบียร์แล้วครับ เดินหน้าก่อน เอาละครับ อันนี้คือการย้ายรถยามมื้อคืนนะครับ ขึ้นโดยอาจารย์ทิดเล่นะครับ ฮู้ ม่วนกุ๊บ เฮ้ย อ้วนอยู่แท้ ย้วนบัวไล มีร้านขายกับข้าวไว้ ซ้าย ซ้าย เอา เออ เออ แม็คโครได้ยับครับ เออ เฮ้ย จัดไปครับ ทีมงานหมุนปุยบันเทิงศิลป์ครับ บอยเบรก เออ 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 เด็กน้อยหัดขึ้น เด็กน้อยหัดขึ้น ว่าบ่ได้ ว่ากันบ่ได้งานเนี่ย ม่วนแล้ว คนละคู่นะครับ อันนี้อาจารย์เล่ข้ามหลังนะครับ ข้ามหลัง เบิ่งซอยกันนะครับ ขึ้นยามมื้อคืน พอ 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 กูสิเลี้ยวยาก เอาแก้เบียร์สิ ได้แล้ว ได้แล้ว น้อยเดียว เข้าน้อยเดียว พอ เช่ ถอยหลังมาอีกก็ดีคือกัน เออ พอ เดี๋ยว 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 ผมว่า เอาหัวเลย มานี่ มานี่ กูเอาไปเอง มีคนเที่ยววะเนี่ย มีคนเที่ยววะ มีคนเที่ยววะเนี่ย ขับมาใส่จอดนี่ก็สั่น จอดนี่ละ เอาไว้หั่นละ สตาร์ทเครื่องไว้หั่นละ คันนั้นน่ะ เรียงออกมา ไขหัวมึงก่อนมื้อนี้ มีด่านบ่ล่ะ เออ เออ
เรียกมาพี่เรียก เฮาเรียกสองคน
อิหยัง
เจ้าไปกินน้ำกัน
เออ เอา บักเสีย มาแม่ ผ่านมาเป็นตาซื้อรถทำไมให้บ่ลูกน้อง
คืออยู่ คืออยู่
คืออยู่เนาะ
เอ้ย เร่ง เร่งนั่นเนี่ย เร่งสายไฟเนี่ย
เออ
อ่างเอ้ย สิจบงาน
ฟังงานเล่นวะ
ตายตอนจบอ่ะ
ฟังงานเหรอ
โอ้ ระวัง
เดือสุดๆ แล้วทั้งสองเส้น
ใครจะบอกสีอ่ะ
มัน
เอา
เออ ขาด แค่ยุ่นขาดเงา
มันคือทางนี้ มันกำลังอยู่ลงทางจะ
อันอยู่บ่ไร่ห้องพานนี่มีร้านกับเขาวะ กินเขาวกัน จังค่อยไป
ขอบอกไว้ก่อน เขายังในต้นน่ะ ยังว่ามื้อนั้นคำไปกับ
กินหยังยังว่าเพิ่นคากลูก เออ กูสิพาไปกินเซเว่น คันว่าซั่นก็ไปกินบ้านกูก็ได้
มันมีแล้วล่ะก๋วยเตี๋ยวน่ะ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวกินน้องแวงดิ
น้องแวงไหน
มิตรภาพ
เออ มึงเอาน้ำมันไปเติมรถมึงพร้อม เดี๋ยวสิบ่ฮอดบ้าน มึงอย่ามาเดนิ้ว มึงเอาไปขึ้นแล้ว มึงก็โยนขึ้นหั่นละ เก็บไปหั่นละ จั่งค่อยเว้ากัน เว้าบ่รู้เรื่องดอกเด้อเนี่ย เออ
บ่มีเฮาก็บ่ต้องกินละ ไปบ้านกูละ ไปออกไป น้ำคัน
เจ้าล่ะไปกว้านก็ได้เจ้า ไปออกกว้านก็ได้หมดผมเดี๋ยวผมตอดไป
ทันไว้เนาะ
ไปเงี้ยเจ้าก่อนไปเงี้ยเจ้าก่อนไอ้โจ
บ่ตัวออกบ้านเลย มึงอยู่นอนบ้านไอ้ายบ่
มื้อเช้าจึงไปบ้านก็ได้
เออไปเกี่ยวเขาซอยกันก้อนสันมึงมักอ่ะ นกเป็ดกะเลียเป็ดกะเลียไหลดีก็หมากิน
เอาไปดิไปหลับไปดิล่ะ
เอาบ่ได้ว่าเนี่ยนอนไปมัน
เออปลากับนี่
เออ เลือกมาเคียงกันนอนเนี่ย
ปลากับนี่อุ้ยหน้าห้องหลายปลาเนี่ย ตอนนี้ว่ากัน
เอา
นอนนี่บ่ติ
ฝนบ่ตกหรอกมั้ง
เอาน้ำมันลงไว้ให้บักเคียงทางนึงเพื่อวันเอาวันน้ำมันน่ะ
มันบ่ได้เบิ่งเลย
เอาลงไว้ที่ละพญาจารย์แล้วไปเบิ่งทานแล้ว
เอาไว้
เอาเล่มึงซอยกูด้วยเลย
เงยหัวแล้ว
เอา
ของพอแขนนี่ ยืดพูดซอยอยู่
ไปบ้านไอ้ก็ได้ ไปเกี่ยวเขาซอยกันพอดีแหละ
ไปนั่นมามีอีกร้อยเที่ยวรับใหญ่รถว่าไว้คันร้อยเที่ยวบ่ใหญ่ ไปมาเกี่ยวเดียวกันกับห้อง
เจ้าเดียวเลย
เอาต้องติดต่อบ้านเฮาอีกแล้วเพิ่นติดต่อดอกกี่หรอ
โอ้มัน ขันสิอยู่ตัวมันก็อันนั้นเดี๋ยวเบิ่งเอาทาไปต้นเบิ่งเนาะไปขุดอยู่ในห้วยพุ่นเนาะ โอ้ยงานว่าสิอยู่ตัวว่าสิเบิ่นอยู่แม่
โอ้ยงานขับเสียนี่เนาะ
คนละเครื่อง
ตะเข็บชายแดนเนาะ
คนละเครื่อง
อันนี้เฮาเหมาเฮ็ดเบิดแม่นอยู่ กล้าสู้บ่ ราคาเนาะ
ลึกเหล่าข้าวน้ำมาเจ้าเลย
เจอบักเกียงมั่งงานหน่อย เอาไหนที่เท่า
มันบ่อยากให้เป็นมันก็เป็นเนาะ
เอา ฝ้าวดิพี่วัน
รถยกดำตัวน้ำมัน
มึงเอาไปเติมพร้อม
กูก็จะหลงทางนี่หรอวะ พามา
น้ำมันสิเบิดอยู่เลย
บ่เติมไปเลยการพลาด เดี๋ยวเจอบักเกียงปิดไฟแลนฮอดบ้านถาเบิ่งรถ
มีไฟตัวมีไฟสูง
เออ
ไฟสูง เขาบ่มีไฟต่ำ
ปิดไฟแลนฮอดบ้าน
ปิดอีหลีเหรอ
หน้าประกบหลังมันดีนะเจ๊
อันนี้เนาะน้ำขบวนเนี่ย
บ่แม่นอันบักเกียงนะ รอบก้อนไหม มาหมดเลยบ่คำอยู่นี่บ่ได้กลับบ้านว่ะ
ไปนี่มันไปสอดเลย
ไปดิก็แยกน้องแม่ตัวก็ยิงตรงไปเลยตัวพันลุงพ้นตัว
หมูสามสัน
ไปนี่ว่าไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายเดี๋ยว
เรื่อยเลี้ยวซ้ายตามตึก
โดนๆเนาะ
นี่ไปบ้านไอ้
โอ้ยตอนแรกว่าฮะ
ความตำรวจ
โอ้บ่มีครับ
เอามาเลยครับสปอนเซอร์ลีโอเนี่ยมาเลยครับสปอนเซอร์ ไปเบิ่งเจ้าของได้ไปเบิ่งคลิปเจ้าของได้ด้วยล่ะ
บ่ย่านเด้ตัวเจ้าย่านเป่าอีกละ
ไปเบิ่งคลิปเจ้าของเด้อ
ดึงเราขาวน้ำเพื่อนนึงมาหน่อย
โอ้ยแต่ก็ไปพี่แต่
สะพานดีเลย
ไปนี่เราออกเมืองพ้นเมืองคุณ
ไปน้ำโมกไปนอนพี่มึงซ้ายยังไปกันสิไปอ่ะ
โอ้ยครับ
ไปพอดีไปเกี่ยวข้าวซอย
เกี่ยวข้าวสิ
เกี่ยวข้าวอยู่บ้าน
กลับไปลอยกระทงตัว
อันนี้ครับ อันนี้ศิษย์เอกเลยนะครับ
โอ้ย ภาษาลูกพี่ไปแค่ที่จะเอาเนี่ยนั่นเลย
เนี่ย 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 ศิษย์ร่างอาจารย์เนี่ยมึงฮู้อยู่บ่ เออ
เอาแม่มาไว้บ้านแล้ว
เออ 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 เจ้าน้ำข่อยไปเอาบ่ มึงถามดู เจ้ากล้านำข่อยไปเอาฮอดบ้านบ่ มึงบอกเลย เออ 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 เนี่ย
เอาอีกวะ ผมไปชี้อีกสาม
ตอนแรกไปต้มไก่แล้วไปมาตัวใหญ่เลย
บ่มัน
มึงสิเอากระติกขึ้นมาสิ กูว่ามึงใส่รถไปนำ
บ่ มันก็สิใส่รถกระบะ พ่อใหญ่ก็ออกก่อนเลย พ่อใหญ่ต้องไปเบิ่งถ่านพ่อใหญ่
อยู่นั่นได้ 13
ปลาอยู่ไหน
อยู่นี่ได้เจ็ด แล้วก็เจอ
เป็นแปด
เอา ฝากไว้แค่นี้ครับ กดไลค์กดติดตามเนาะ อันนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วครับ กลับบ้านก็เที่ยงคืนเนาะ คันสิย้ายรถมื้อเช้าก็มีแนวเฮ็ดนะครับ สิไปเกี่ยวข้าวนะครับ เอาครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ทีมงานบรรยากาศยามแลงนะครับ ทีมใดสิเป็นบ้าย้ายยามคืนคือผมครับ
อันนู้ว่าอยากได้หลายๆ อย่าง
โอ้ย ช่วยไปหน่อยครับ